สวัสดีจ้าทักทายนะคะ ในช่อง Lady Mango เพื่อนๆจ๋า หนาว นี่เอพานเพื่อนมาเดินออกกำลังกายแล้วก็เอาอาหารให้น้องแมวจรเพื่อนชม ดูรังนกเพื่อนๆจ๋าธรรมดาซะที่ไหนอะนกอเมริกาเห็นไหม นี่รัง เขาเอาดินเหนียวๆมาแปะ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 ไว้เพื่อนๆจ๋า นี่มี เอเพิ่งเห็นนี่เนี่ยเออสวยงามเพื่อนจ๋า นี่โกดัง200 กว่าปีแล้วเนี่ยอย่างนกธรรมดาเขาก็จะเอาฟางมาแปะไว้ใช่ไหมเพื่อนจ๋าเนี่ยนี่เห็นไหม นี่แบบนี้ธรรมดาใช่ไหม ไอแบบที่แบบนก นี่อีกรังนึงเพื่อน นกแบบมีความคิดอะ สร้างสรรค์อะ เออ นี่อีกรังนึงเห็นไหมเออ เห็นว่า ปกติแล้วที่เอเห็นนะเขาทำเป็นฟางฟางอะเอาซุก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 ไว้นะอู้เพื่อนๆเต็มเลย <laughs> นี่นะอีกหนึ่งรังเพื่อน เดินมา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  นี่ก็อีกหนึ่งรังเพื่อน เห็นว่าหนึ่งรัง อีกหนึ่งรังอีกหนึ่งรังอู้ เยอะแยะเลยเพื่อนที่เป็นฟางนะหนึ่งสองสามสี่สี่รัง ที่เห็นตอนนี้นะแล้วก็เป็นที่เป็นดินเหนียวมาแปะไว้อะสองรัง เออเจ๋ง ไปเดินกลับบ้าน ให้อาหารน้องแมวเสร็จละ นี่ก็เป็น ต้นแอปเปิล100 กว่าปี หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวน้อง หิมะไป ฝนตกเดี๋ยวเขาก็ผลิใบมาใหม่น้องไม่ได้ตายนะเพื่อนๆน้องไม่ได้ตุยอะไรนะ เดี๋ยวเขาก็ ผลิใบออกมาเป็นลูก เดินออกกำลังกายกับวิวสวยๆให้เพื่อนชม สบายใจ เนินภูเขาก็มีแต่หิมะเพื่อนเอ้ย ฮัลโหลฮัลโหลมาเล่นหิมะด้วยกันเพื่อนๆนี่ เด็กๆชอบมากเลยหิมะแบบนี้เพื่อน เอาอาหารมาให้น้องแมว มีแต่เนี่ยสงสารมันเอาเปลี่ยนน้ำให้ละแกเป็นน้ำแข็งเลย นี่ถนน แฉะมาละ พาเพื่อน ชมวิวหิมะ สวยสวย ถนนลื่นเพื่อนจ๋าเนี่ยเป็นอย่างนี้นะลื่นนะเนี่ย เห็นไหม ลื่น เข้าไปหาอะไรกินดีกว่า หา ของอุ่นๆทานกัน เดี๋ยวเราไปดูอู้ลื่นเห็นไหม ลื่น อู้ ขนาดเนี่ยรถมันต้องล้อดีๆนะเพื่อน คนอเมริกาเขาก็จะเปลี่ยน ล้อกัน ล้อรถนะ เหยอะดอกยางดีๆงั้นถนนมันลื่นไง เข้าบ้านเนี่ยทำตัวอุ่นๆสระปลาก็ เต็มด้วยหิมะ <laughs> สวยงาม นี่ อยู่ประเทศที่มีหิมะเขาก็จะอยู่กันประมาณเนี้ยเพื่อน เกลี้ยงกักเลย เกลี้ยงเลย นี่ ท่อนไม้ที่พ่อ ผ่าฟืนไว้หมด เข้าบ้าน โอ้ นี่ พ่อ เตรียมฟืนไว้เห็นไหม นี่ ไปทำความอบอุ่นเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะมาทักทายให้กำลังใจ น้องแมวจรกันนะคะเพื่อนจ๋า มีจิตเมตตาเพื่อน เอาไว้เอพาเพื่อนไปให้อาหารน้องแมวใหม่นะคะ ส่วนน้องแมวที่บ้านก็อยู่ดีมีสุขจ้ะ โอเค บ๊ายบายค่ะ